ผู้เขาบ่รู้เขาบ่รู้เขาก็โทรมาว่าแท้เอาโลดบ่บอก
เออ เออ
บ่ได้ก็ได้เลยบ่ไปทำบุญเลยบัดนี้
เออ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับตามแนวทางพ่อสุพรรณเมืองกาญครับ FC ผมอาจารย์สุพรรณเมืองกาญงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ FC ครับผมเด็กเพิ่นไปนั่งเอาเพิ่น เห็นว่า บ่ เพิ่นไปนั่งเอากับไอ้กลุ่มผู้เพิ่นให้ไปเฮ็ดเอาเลข ทางเพิ่นก็จักเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้ครับเพราะว่าเลขชุดนั้นเพิ่นบ่ให้ออกคลิปเพิ่นไปเอาไมค์มาออกคลิปก็ให้ว่าบ่เข้านะครับเนาะคือเพิ่นว่าครั้งหนึงงวดทั้งงวดเพิ่นเฮ็ดครั้งเดียว อันนี้มันเป็น เฮ็ดสองอย่างเพิ่นก็เลย เลขเพิ่นก็จังไดก็ฟังจากปากคุณพ่อสุพรรณดีกว่าครับ FC ครับผมเพราะว่าพ่อก็จำบ่ได้นะครับเนาะว่าเพิ่นเว้าจังไดแน่เลขเพิ่นมีอะไรแน่ครับ FC ครับผมแนวทางของพ่อสุพรรณเมืองกาญจนบุรีนะครับเด้อ FC ครับผม เอาไปฟังพร้อมกันว่าคุณพ่อเพิ่นสิ ว่าจังไดงวดนี้เพิ่นไปเฮ็ดมา เฮ็ดทีเดียวบ่เฮ็ดจังไดนะครับเนาะฟังเพิ่นเป็นเลขนั่งเอาในภูมิต่างๆในถ้ำต่างๆครับ FC ครับผม เลขนั่งเอาเด้อครับเด้อของคุณพ่อสุพรรณครับ FC ผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของคุณพ่อสุพรรณ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจะกัดกับพานเนาะครับเนาะคุณพ่อสุพรรณเพิ่นสิบอกตัวใดไปฟังเพิ่นสิบอกสู่ฟังครับ FC ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับโอ้สบายดีสบายดี
โอ้ย <laughs> จนหลายมือเขามาแล้วเนาะว่ามันลืมแล้ว
ลืมได้เพิ่งเฮ็ดเมื่อคืนเองทำเมื่อคืน้วันพระ
โอ ครับผม ไปเอามือขึ้นนี่บอกว่า
ครับเพิ่งทำเมื่อคืนนี่
อันเป็นยังไงอัน ชุดที่แล้วอัน เข้าเจ้าให้เฮ็ดเอาเลขเข้าเจ้าเขาว่าล่ะพ่อ
เอา89โอ้ย87
โอ้โหเลขไปนั่งเอาอ่ะอันที่เข้าเจ้าบ่ให้ออกคลิปอ่ะ
ครับ แม่น
โอ้เสียดายเนาะเพิ่นบ่ให้ออกคลิปเนาะ
เพิ่นบ่ให้ออกที่ล่ะ
คือว่าล่ะเพิ่นเอาเหรียญของเพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นก็อยากได้เป็นชิ้นส่วนตัว เพิ่น เขาเจ้าคือสิได้หลายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ได้หลายอยู่ผู้ได้หลายก็ได้หลายเพราะมันออกตัวกลับ
เอา
ที่มันได้ที่มันเฮ็ดออกไปมัน75 758ไง
โอ้ เขาเจ้าเลยไปหมุนเอาอยู่หั่น
ก็ ไปพอไหวก็ไปแค่57ตัวเน้นของเขาตัวเน้นมันก็78
เออ
87เนี่ย
เออ มันเอาอันที่คุณพ่อให้มามันละบ่มีเนาะ
บ่ปล่อยออกไปไงปล่อยไปแต่57
โอ้ มันเสียดายอัน บัดนี้เขาเจ้าไม่เฮ็ดเอาอยู่บ่พ่อบัดนี้
บ่บัดนี้เอาเฮ็ดเองให้ออกผมเอากาฝากเฮ็ดเอาเมื่อคืนเนี่ย
อืม อืม
ผู้เขาบ่รู้เขาบ่รู้เขาก็โทรมาว่าแท้เอาโลดบ่บอก
เออ เออ
บ่ได้ก็ได้เลยบ่ไปทำบุญเลยบัดนี้
เออแม่นแล้วเนาะอืม อืม
ก็เลยว่าให้มันจังซี่แล้วผู้ใดดวงดีก็ได้ดวงบ่ดีก็บ่ต้อง บ่ได้ตัวกันดอก
เออมันขึ้นอยู่กับโชควาสนาคือเก่าแม่นบ่พ่อ
แนว
อืม
แม่น
เออแม่นสิให้ปานใดก็บ่ซื้อคันแม่นผู้สิบ่ซื้อบ่มีโชค
แม่น
เอาสิเข้าสงกรานต์แล้วพ่อบาดนี้
เอาเงินเที่ยวสงกรานต์โลดให้เขาแล้ววันที่16
เออ หลังจากเที่ยวสงกรานต์เงินหมดแล้วก็ไปเบิกขึ้นตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับเพราะว่าคุณพ่อเพิ่น
เฮ็ด
ไปทำเอามาให้สงกรานต์ว่าท่านว่า
เอากาฝากไปทำเด้อกาฝาก
โอ้ไป
กาฝากรักกาฝากรัก
โอ้ฝากรักไปทำไปนั่งเอาอยู่ไสพ่อไปเฮ็ดเอาอยู่ไส
ไปทำวิธีเอา
อยู่ในถ้ำบ่พ่อหรืออยู่ข้างบ้าน
บ่ได้ทำดอก
อืม อยู่
แต่เอากาฝากทำเอานะ
ครับผม
ทำอยู่กับป่าโคกนั่นเราก็ได้อยู่กับวัด
โอ้อยู่ในกาฝากต้องไปเฮ็ดเอาในป่าบ่พ่อมันค่อยขัง
ครับครับเฮ็ดเมื่อคืนนี่
เฮ็ดได้เมื่อคืนนี่แหละว่าติ
ครับพระตาพอดีไง
อืม เออ
หมานี่ดอกบ่ต้องพลาดบ่พลาดแท้แต่ออกนั่น
โอ้งวดนี้บ่ให้พลาดเลย
บ่
อืม เพราะว่าฝากตอน FC ท่านทุกคนเนาะพ่อเนาะ
ครับ เฮ็ดได้จังซี่เด้อ
ครับ
พร้อมยัง
ครับพร้อมแล้วครับพ่อ
098
098
ครับ เป็นไปที่98 89นั่นล่ะ
โอ้สองตัวนี้898 89
ครับแล้วก็8090
ครับผม0809
ครับเก้ากลับเอานั่นล่ะ
ครับ09 08แล้วก็98
ครับ ข้างล่างกับที่ ข้างล่างมันได้16
ล่าง 16
ครับ กัน14ไว้นะ
กัน14
มีซ้ำนี่ล่ะ
ล่าง16กัน14ตัดเอาอยู่ในนี่แล้วเนาะ
ครับเป็นโหลดมักบนมักล่างตัดไปหมุนเอา
ครับผม แต่ว่าบนนี่พ่อเน้นไปที่98พ่อ
98 89นั่น
ล่างนี่16
16
อ๋อ เลขล่าง16ครับพี่เรียบผม มีผู้เพิ่น ว่าอยากได้เบอร์โทรพ่อนี่พ่อบอกเบอร์โทรลงได้บ่พ่อ
เออได้อยู่ได้อยู่
พ่อบอกเลยครับเบอร์โทรครับผม
ก็เบอร์โทรก็เบอร์เดียวนั่นน่ะเพราะไว้ผมลืม
พ่อเว้าเลยครับ
ตัวใดล่ะผมสิจำได้บ่บัดนี้
<laughs>
จำเบอร์ตัวเองก็บ่ได้เด้
ครับผม เอาพ่อเบิ่งแล้วก็ บอกร้องให้เพิ่นเลย
ครับครับเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
ครับผม
แต่ว่าได้จดไว้นะมันจำเบอร์บ่ได้มัน เดี๋ยวเด้อรอเดี๋ยวเด้อ
ครับครับ เอารอเบอร์โทรของคุณพ่อนะครับเนาะเพื่อว่าอยากติดต่อคุณพ่อโดยตรง บ่อยากผ่านทางช่อง ก็ โทรคุยโทรถามได้เลยครับอยากฮู้เลขของคุณพ่อโดยตรงนะครับเนาะอยากเอาเหรียญไปเฮ็ดอยู่ใกล้ๆนะครับเด้อนี่แถวๆนครปฐม อยู่นครแถวๆนครปฐมราชบุรีนะครับเนาะ
เอาจังซี่เด้อได้แล้ว
ครับผมเอาบอกเลยพ่อ
098เอาผมแม่จะออกหมายเลขโทรตัวเองครับ
0 ครับ098
361
361
093
093เอาทวนอีกครั้งพ่อ
1 1 1ต้องใส่31
ฮะ
ฮะ
ลงเอาทวนไมค์กูรู้พ่อ
098 361 0931
โอ้0931ครับพี่ผมฟังอีกรอบนะครับได้ที่เขาบอกเข้าใจครับอย่างว่า กลับไปฟังใหม่เลยครับพี่ครับผมเพราะว่าคุณพ่อมันสงกรานต์แล้วมื้อนี้นะครับก็เลยขออนุญาตให้คุณพ่อบอกเบอร์โทรลงไปให้ FC ได้ติดตามคุณพ่อนะครับเนาะ สิได้มีหยังก็ติดต่อไปทางคุณพ่อโดยตรงก็ได้ครับพี่ผมหรือว่า อยากผ่านทางช่องมากก็ติด ว่าติดโทรติดต่อกับทางช่องก็ได้หรือว่าอยากโทรไปหาคุณพ่อโดยตรงเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนี้ครับ FC ครับผมสำหรับแนวทางของคุณพ่อมื้อนี้นะครับเนาะไปนั่งเอามื้อคืนนี้ได้098มันบ่พ่อ
ครับครับ
098ก็ตรงกับหมายเลขเบอร์โทรของพ่อตัวแรก
หมาย ตรงกับหมายเรียกว่าดี
ครับผมตรงกับหมายเลขเบอร์แรกนะครับเนาะแล้วก็ตัด2ตัวก็มี09 08แล้วก็มี98ครับ FC ครับผมส่วนเลขล่างครับ FC ครับผม
ไปกลับ
มี16ตัวที่เน้นๆนะครับ14ตัวกันครับ3ตัวเน้นๆก็คือ
ไปกลับเลยเด้อไปกลับเลยเด้อ
098นะพ่อเนาะเน้นๆ3 ตัว
ครับ
นะครับ FC ครับผม เพราะว่าคุณพ่อก็ ไปนั่งเอางวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้ออกคลิปคือว่าถ้าคุณเพิ่นมาให้เอาไปออกคลิป เลขก็เข้าตรงๆคือ7887ครับ FC ครับเพิ่นก็ได้กันทั่วหน้าเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผมแนวทางของคุณพ่อสุพรรณอาจารย์สุพรรณเมืองกาญครับ FC ครับผม มื้อนี้นะครับเนาะไปเอามามันหมาดเมื่อคืนนี้ครับได้มาแล้วนะครับเนาะ FC ครับผม สำหรับคลิป